สวัสดีครับเข้าสู่ช่องอินทรีทยกรรมผมนี่ครับวันนี้เราจะมาสอนทำเอิ่มที่ดีดนะครับ เอาไว้ดีดนะครับ ก็คือ จะเป็นเอาไว้เล่น เอาไว้เล่นกับเพื่อนบ้างหรือว่า เอาไว้เล่นกับเพื่อนเป็นแบบ ไม้ แต่อันนี้จะไม่ไกลบ้างนะครับเพราะว่าถ้าไกลเกินไปใช่ไหมคะมันจะอาจจะยิงโดนเพื่อนแล้วก็อาจจะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมเลยเฉพาะเลยเรา ก็คือกระสุนเราจะต้องเตรียมอย่างหนึ่งครับ เตรียมหลอดเอามาใช่ไหมครับแล้วก็ตัดส่วนนี้ออกมาครับ นี่ตัดให้มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ หนัง ส่วน ส่วน ตัวหนังกระติกของเรา หนังกระติกที่รูปร่าง หนังกิ่งไม้ สองครับเอาตะเกียบมา เอาตะเกียบมาแล้วตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่านี้หนึ่งท่อนครับ สามครับ เอามามาตัดให้มันเป็นแท่งยาวๆครับ โอ้ย ออกยาก นี่ให้ยาวเท่านี้ครับ นี่ แล้วก็ต่อไปใช่ไหมครับ จะติดหรือไม่ติดก็ได้ค่ะนะครับตรงเชือกแต่ถ้าติดมันจะสวย มากหนังกระติกของเราจะสวยมากครับ ก็คือวิธีทำใช่ไหมครับ เอาเชือกอะไรก็ได้ที่เราชอบแล้วก็เอาแม็กออกมาครับแม็กที่เขาเอาไว้ติด เอามาพัน แล้วก็เอามาติดหรือว่าจะใช้วิธี บ้านๆในการพันก็ได้ครับ นี่ครับไม่ใส่ครับถ้าจะใส่ก็ ทำตามที่พูดไปเมื่อกี้ครับ จะย้อนไปดูก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากตกแต่งให้อันนี้มันสวยขึ้น อีกขั้นหนึ่งนะคะ นี่ ติดแม็กไว้ก็ได้นะคะ จะได้สะดวกสบายต่อการที่เราจะจับอย่างนี้แล้วก็ ดีด ลูก ลูกกระสุนของหนังกระติกของเรานะคะ ก็ อันนี้ใช่ไหมครับเรามาประกอบกันเลยครับ เมื่อกี้มือบังกล้องครับ จุดไม่ค่อยโดน ก็คือวิธีใช่ไหมครับ เอาอันนี้มา เอามาเสียบตรงรูเนี่ยครับ รูตรงนี้ที่มันเป็น คาบอย่างนี้ครับ นี่ ผมให้ดูครับ นี่รูอย่างนี้ รูอย่างนี้ครับ แล้วก็ แค่เอาไม้มันเข้าไปเสียบในรูครับ นี่ เสียบในรู อันนี้เป็นตัว ดีดลูกหนังกระติกครับ แล้วก็จะเอา เอาอันนี้ขึ้นมาครับ นี่ ถ้ามันเป็น ถ้าเป็นแบบผมใช่ไหมครับ เอานี้ขึ้นมาเป็นหัวจับครับ แล้วก็ที่บอกว่าติดเชือกก็ได้ไหม ก็คือ มันหมายความว่าตกแต่งหัวจับเฉยๆครับ ความจริงอ่ะต้องติด เอิ่ม อันนี้ไว้ด้วยแม็กเป็นหัวจับครับ ถ้าตอนสุดท้ายมันจุ กระสุน หนังกระติกของเรา มันไม่ได้ชื่อว่าหนังสติ๊กนะคะ มันชื่อว่าหนังกระติกครับ เพราะว่าหนังกระติกจะเล็กกว่า หนังสติ๊กครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ ได้ วิธีใช้ใช่ไหมครับ ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ แป๊บ อย่า โอเค ตั้งกล้อง โอเค ตั้งกล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ มาจุกกระสุน เสร็จเต็มตัว นะครับ นี่ เดี๋ยวยิงใหม่ก่อนนะครับ ป้า เฮ้ย สงสัย เอิ่มเดี๋ยวไปลองยิงกันเองนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีใช่ไหมครับ บรรจุกระสุนทางหัวกระสุนครับ สอง เอาเอิ่มไม้แท่งยาวๆไปเสียบอยู่ตรงรูครับ สาม เอาหัวกระสุนออกมานิดหน่อย สี่ ทำท่าอย่างนี้ครับ นี่ เนี่ย แล้วก็กดอย่างนี้ครับ ก็ต้องทำแรงๆด้วยนะครับ ไม่งั้นลูกกระสุนไม่ออกครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะคะปิ๊ก นะคะ